ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลองทดสอบการ์ด Benimaru การ์ดถ้าเราใส่ สาม ใบ damage จะเพิ่มขึ้นขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation ก็มีโปรเช่นกัน ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก ROX แพ็คใหญ่ราคาสุดพิเศษ แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay การ์ด Benimaru หนึ่งใบนะครับในการซื้อเราต้องใช้เหรียญ Warrior Silver เนี่ยสองร้อยสี่สิบ เหรียญด้วยกัน ผมก็เลยต้องเตรียมมา เจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อเลยนะครับปึ๊บ แลกมานะครับสามใบกดผิดหรือเปล่าเนี่ยซื้อผิดนี่แย่เลยนะ และก่อนที่เราจะไปทดสอบนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของค่า status พื้นฐานของตัวละคร แล้วก็ถอดการ์ด costume ที่สวมใส่อยู่ก่อนด้วยนะครับเพื่อให้เห็น damage ที่เพิ่มเข้ามา มันจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับทีละใบทีละใบถอดเสร็จเรียบร้อยมาดูในส่วนของค่า status นะครับค่า status พื้นฐานณปัจจุบัน strength จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด P Attack อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด และรายละเอียด status เนื้อใน เอ เอส พี ดี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพิ่ม Final เอ เอส พี ดี สามร้อยยี่สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าคี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โอกาสเกิด Final คีเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆ โอกาสติดคีในส่วนนี้นะครับผมมีการ์ดที่เพิ่ม damage อยู่ แต่ผมยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่าค่าคียังไม่พอ เดี๋ยวเราไปทำออฟแมวเพิ่มขึ้นก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยใส่เป็นอนุบิสไปก่อนเนาะนะฮะการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับ status ขั้นสูง Final เอ เอ พี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Final คี สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสำหรับตัวละครนี้นะตอนนี้นะครับ ก็จะมีแค่ Final P Damage Bonus อยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ได้มาจากการ์ดไข่ปลานะครับหนึ่งใบ แล้วก็สำหรับตัวละครนี้นะครับยังไม่ได้ปลดอาวุธเงา ค่าคีของตัวละครก็เลยไม่พอเนาะแล้วก็ Final เอ เอ พี ดี เนี่ยก็เลยน้อยอยู่นะครับอย่างว่าตัวนี้เป็นตัวเด็กนะครับก็เลยเอามาลองให้เพื่อนๆดูนี่แหละ แต่ถ้าเป็นตัวละครพ่อค้าเนี่ยคิตตันก็จะหมดกับอย่างอื่นมากกว่า แล้วก็ในส่วนของ skill ของ a s c o t นะครับ skill อัพอะไรบ้าง อัพเหมือนเดิมเลยครับอ่ะดูตามนี้นะครับมีอัพ passive เนาะอัพเคลือบพิษนะครับเพิ่ม P Attack ธาตุพิษ มี Sonic Bow นะครับ และก็ Passive Sonic Bow ซึ่งอันนี้แนะนำให้อัพให้เต็มเลยก็ได้นะครับ แต่ผม Point Skill ยังไม่พอเนาะ มี Shadow Blade นะครับ เอาไว้เพิ่ม เอ เอส พี ดี ของตนเอง Low Away นะครับ อัพติดหนึ่ง Gata Mastery อัพสิบ และเพิ่มความแรงคีอัพสิบนะครับมี skill เปิด buff คีอัพสิบ เพิ่มความแรงของ damage ธาตุพิษอัพสิบ และก็ skill damage อีกสอง skill แต่ในการทดสอบนี้นะครับ ผมก็จะไม่ใช้เปิด buff คีและก็ Sonic Bow นะ จะทดสอบแบบ damage pure ๆของค่าคีนะครับผม อ่ะ ลองดูก่อนนะครับผม เปิด buff ชาร์จ buff นะฮะเคลี้ยงขวดพิษเข้าไป คีดอกหนึ่งก็จะอยู่ประมาณดอกละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ อืม และความแรงของพิษนะครับก็จะอยู่ดอกละ หมื่นสามพัน ดี พี เอส ต่อวินะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผมเห็น damage น้อยๆแบบนี้แต่ก็แรงอยู่นะเอาเรื่อง <laughs> แอดและถ้าเป็น monster ชนะทางล่ะก็เป็น monster งูแล้วกันนะครับอลองตีดูนะครับผม ชึบชึบชึบ คิก็จะอยู่ประมาณดอกละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับและถ้าเก็บ stack final คิเนี่ย damage คินะครับก็จะอยู่ประมาณดอกละ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับเนี่ยราวๆนี้ สองหมื่น อย่างที่เห็นนะครับว่า damage ที่เราทดสอบเนี่ยยังไม่ได้นำการสวมใส่การ์ดเบนิมารุคราวนี้นะครับมาทำการสวมใส่การ์ดเบนิมารุกันดูนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับที่ผ้าปิดปาก ผูกมัดเข้าไปใส่ไปก่อนสักหนึ่งใบนะครับเพื่อให้รู้ว่า Final P Damage Bonus ที่เราได้เพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำ damage ได้มากขึ้นขนาดไหนคุ้มค่าไหมที่เราจะเอามาสวมใส่ แต่จริงๆต้องสวมใส่อยู่แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นการ์ด end game ได้เลยนะ damage คินะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้าในกรณีที่เราตีหุ่นฟางนะครับ แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ส่วน ดี พี เอส ต่อวินะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ขึ้นมาประมาณหมื่นกว่าๆนะครับ ส่วน damage พิษนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ส่วนถ้าเราเอามาลองโจมตีงูดูนะครับ ตีไปนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เก็บ stack ห้า stack อ่ะมี สองหมื่นห้าพัน นะครับสูงสุด ตอนตีเลือดน้อยเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ใช่ไหมแต่นี้ สองหมื่นห้าพัน แล้วนะ เพื่อนกดพิษเข้าไปแล้วโจมตีปับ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 จากนั้นเราก็ทำการสวมใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งใบ ใส่ไปเลยนะครับที่หน้ากากตอนนี้ก็เป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาอีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลองทดสอบตีหุ่นฟางดูนะครับ จัดปั๊บเรียบร้อยตีเข้าไปนะครับ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสองร้อยใช่ไหมตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ราวๆนี้ ฟื้ฟ้าฟื้ฟ้าฟื้ฟ้า ดี พี เอส ต่อวิเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน หนึ่งแสนแปดพัน หมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าโอ้โห คุ้มนะเนี่ยใบเดียวเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ damage ต่อวินะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นหมื่นเลย ถึงจะเห็นตรงนี้มันจะขึ้นเลขน้อยใช่ไหม แต่ตรงเนี้ย ผลลัพธ์นะครับและถ้าเราเอามาตีงูดู สำหรับการสองใบนะครับ ปื้อปื้อปื้อปั่นเข้าไป ขีดอกละ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน มีให้เห็นละ แต่ถ้า monster เลือดเหลือน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ จืบ เอาเรื่องคราวนี้เราก็ทำการใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกหนึ่งใบนะครับเสียบเข้าไปเลยที่ปากนะครับบึ๊บทำให้ตอนนี้นะครับมีค่า status ขั้นสูง Final P Damage Bonus อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โยนขวดพิษเข้าไปนะครับ damage ต่อฮิตเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ส่วน ดี พี เอส ต่อวินะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ อ่าเดี๋ยวลดลงมานะฮะน่าจะ หนึ่งแสนแปดพัน ก็มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งหมื่น หน่อยๆอยู่แล้วนะครับต่อหนึ่งใบ โอ้โห ขนาดตัวละครตอนนี้นะครับ เอ เอส พี ดี ของตัวละครเนี่ยยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเพิ่มอีกก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้ เร็วมากขึ้นกว่านี้ โอ้ยและทดสอบตีงูดูนะครับ จัดไปครับโยนขวดพิษ อ่า damage สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเป็น damage ธรรมดาก็ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน นะครับราวๆเนี่ย ตัวเลขรัวมาก ปะปาปะปาปะปา ซึ่งนี่ก็คือการสวมใส่การ์ดเบนิรุเพิ่มขึ้นมา สาม ใบนะครับ เห็นไหมครับว่าแตกต่างจากเดิมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย เพิ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด และในส่วนของอุปกรณ์ที่สวมใส่นะปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังใส่เป็นเซตสีฟ้าเลเวลสี่สิบ อยู่นะครับ ชุดก็ของเลเวลสี่สิบ นะเลเวลสี่สิบ นะครับ Accessory ก็ของเลเวลสี่สิบ นะครับ <laughs> ก็ต้องใส่คีเนาะไม่งั้นคีของตัวละครเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อย เดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวค่อยไปปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับ ถ้าเราใส่เป็น full skill ผมก็จะใช้เป็น Sonic Bow นะครับ ใส่ skill เปิด buff คีด้วย และใส่ skill Mirror Image ลองดูแอนิเมชันการปล่อย skill ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ จัดมาเปิด buff ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ skill เข้าไปนะครับ ห้าแสนเลยนะตะกี้นี้ Sonic Bow อยู่ที่แสนสามนะครับ อันนี้คือ ยังอัพ passive ไม่เต็มนะครับ ถ้าอัพ passive เต็มก็จะแรงมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง skill ไปครับ มีพิษนะฮะ damage ต่อวิอยู่ที่ หนึ่งแสนแปด นะครับ รัวแล้วรัวอีก Sonic Bow Sonic Bow ต้อง Mirror Image ครับ มาแล้ว จึ๊บปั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 ๊บติดคีนะฮะ โคตรรัว Damage โดยรวมนะครับ นี่ ฉะนั้นนี่นะครับก็คือผลของการ์ดเบนิมารุเอามาลองทดสอบให้เพื่อนดูแล้วนะครับ ว่าเราใส่สามใบเนี่ย damage เพิ่มขึ้นมาขนาดไหน แนะนำเลยนะครับให้หามาใส่กันให้ได้ เพราะว่ามันดีมากกว่ามาดุกแน่นอน ดีที่สุดในการ์ดฟ้าเป็นรองแค่การ์ดบอสพิโอนี่เท่านั้นเอง เพราะว่าการ์ดบอสพิโอนี่เนี่ยจะบวกให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ราคาการ์ดบอสของพิโอนี่นะครับราคาก็จะอยู่ที่ แปดแสน diamond ถ้าตีเป็นคิตตันก็ประมาณ แปด ล้าน แต่ราคาการ์ดของเบนิมารุนะครับก็อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น คิตตันเท่านั้นถูกกว่า ยี่สิบ เท่าอ่ะ <laughs> ฉะนั้นสามารถหามาใช้กันก่อนได้เลยนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ กับเกม Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ